สวัสดีครับ กับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิส นะครับ เช้านี้เราก็จะพามาดูรถ Chevrolet Colorado นะครับ รถคันนี้อาการก็คือสตาร์ทเงียบนะครับ สตาร์ทเงียบ นะครับ คันที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ สตาร์ทเงียบ ซึ่งรถคันนี้ก็ เพื่อนช่างนะครับ ได้ส่งมาให้ช่วยดูแลให้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนช่างมากเลยนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงาน ว.ออโต้เซอร์วิส นะครับ ได้นำรถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ รถคันนี้ก็จอดอยู่ หลายเดือนนะครับ จอดอยู่ 2-3 เดือนแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวรถกันดีกว่านะครับ ครับผมนี่นะครับ สภาพรถโคโลราโดนะครับคันนี้ นะครับ ให้สภาพ เล่าเรื่องราวเองนะครับ นี่ครับ ข้างในก็ มีการรื้อเช็คระบบสายไฟเบื้องต้นกันมาแล้วนะครับ ปัญหาของรถคันนี้ก็คืออาการสตาร์ทเงียบนะครับ ฟังข้อมูลเบื้องต้นมาจากเพื่อนช่างนะครับ ก็คือเจ้าของรถเอง ไป รื้อตามระบบสายไฟนะครับ ไปต่อนู่นนี่นั่นนะครับ ไปต่อไฟนู่นนี่นั่น แล้วก็ รถก็สตาร์ทไม่ติดเลยครับ เป็นอาการสตาร์ทเงียบนะครับ เพื่อนช่างก็ได้ส่งมาให้นะครับ ผมก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ามีที่ปรึกษาดีนะครับ ทีมงานดี นะครับ ทีมงานดีนะครับ ครับ ผมก็ต้องยังปรึกษานะครับ ระดับอาจารย์ละช่างหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะทีมงาน อาจารย์ช่างใหญ่ยนต์นะครับ ช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ตรงนี้อาจารย์ดอนนะครับ ที่ปรึกษานะครับ ช่วยแนะนำต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ เรื่องเชฟโรเลตก็มีอาจารย์จ้างโชคนะครับ ของ TT Smart Tech นะครับ ช่วยแนะนำให้นะครับ ในการตรวจเช็คปัญหารถเชฟ ทุกรุ่นนะครับ รถเชฟทุกรุ่นโดยตรงนะครับ แล้วก็ยังมีทีมงานอีกหลายคนนะครับ ที่ผมปรึกษานะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าทีมงานดีนะครับ ที่สามารถช่วยแก้ปัญหา ทุกอย่างให้จบได้นะครับ มีหลายสำนักนะครับ โดยเฉพาะสำนักปลื้มเซอร์วิสด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ลืมไม่ได้นะครับ ปรึกษางานพูดคุยกันบ่อยนะครับ ทีมงานสำนักปลื้มเซอร์วิส ตอนนี้ก็วิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ก็พอเห็นปัญหาแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ กล่องเครื่องยนต์หายไปนะครับกล่องเครื่องยนต์ติดต่อสื่อสารไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับ ที่ตรวจเช็คเราจะได้ไม่หลงประเด็นนะครับเราต้องวิเคราะห์กันก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับ เรามีเครื่องมือแล้วเราก็ต้องใช้นะครับถ้าไม่มีเครื่องมือก็ปวดหัวเลยครับ ครับวิเคราะห์สัญญาณแคนบัสกันก่อนนะครับ เบื้องต้นเลย นี่ครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับด้วยลักษณะสัญญาณแคนบัสนะครับ แน่นอนขาดการสื่อสารแน่นอนครับ สัญญาณมาอย่างนี้ขาดการสื่อสารแน่นอนนะครับ ขาดการสื่อสารนะครับ กับกล่องเครื่องยนต์แน่นอนนะครับเพราะว่าวิเคราะห์แล้วเมื่อกี้ เครื่องมือค้นหากล่องเครื่องยนต์ไม่เจอนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นปัญหาอะไรกับกล่องเครื่องยนต์นะครับ นี่เครื่องกล่องก็เสียบอยู่นะครับกล่องเสียหรือเปล่านะครับยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องเช็คกันก่อน เบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมงานว.ออโต้เซอร์วิสจะแก้ไขปัญหารถคันนี้ยังไงสตาร์ทติดนะครับ โอเคครับผม ครับผมก็สำหรับ Chevrolet Colorado นะครับ5เกียร์ปี 2013 คันนี้นะครับ หลังจากที่ว่าเราได้ทำการตรวจเช็คระบบสายไฟ ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับ ตรวจเช็คระบบ สัญญาณสายต่างๆนะครับสัญญาณ CAN bus นะครับ ก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก็เราก็ได้ทำการสั่งเปลี่ยนกล่องไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือสรุปว่าเป็นปัญหาที่กล่องเสียนะครับฟันธงไปแล้ว แล้วก็ได้ทำการสั่งกล่องมาใหม่นะครับมาเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ นะครับตอนนี้ได้เสียบกล่องไปแล้วนะครับนี่ครับคือกล่องใบใหม่ นี่ครับ กล่อง ECM ตัวใหม่นะครับป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ได้เสียบไปเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คสัญญาณกันใหม่อีกรอบนะครับว่าหลังจากที่ว่า เราได้เสียบกล่องไปเรียบร้อยแล้วสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ดูสัญญาณแคนว่าสัญญาณมาปกติไหมนะครับ การสื่อสารเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ออนแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ออนก็มาเช็คสัญญาณกันใหม่ มาดูว่าเป็นยังไงยังเหมือนเดิมไหม เราจะตรวจสอบเหมือนเดิมไหมนะครับดู ครับผมตอนนี้ หลังจากที่ว่าได้เสียบกล่องไปแล้วนะครับตอนนี้สถานะการตรวจพบนะครับ ไม่เจอปัญหาอะไรแล้วนะครับมีกล่องเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเราได้ เปลี่ยนกล่องใบใหม่ไปนะครับ โอเคตอนนี้กล่องมาแล้ว ถือว่าเป็นปกติแล้วครับตอนนี้ ครับผมก็ มาดูสัญญาณแคนบัสนะครับนี่คือสัญญาณที่เป็นปกติแล้วนะครับ จากการที่ว่าเราตรวจสอบ ครั้งที่แล้วนะครับ จะเห็นว่ารูปแบบคลื่นสัญญาณแคนบัส ที่เป็นปกติจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือ สบายใจได้เลยครับกล่องใช้งานได้แน่นอนนะครับการสื่อสาร ทำงานได้แน่นอนครับตอนนี้ จะเป็นรูปแบบหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ กับครั้งที่แล้วที่เราตรวจจับจะเป็นคนละรูปแบบกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูเปรียบเทียบกันนะครับโอเคอย่างนี้ผ่านแน่ๆครับ ครับผมก็หลังจากนี้ก็จะได้ทำการโปรแกรมกล่องนะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
ผ่าน โอเค โปรแกรมสำเร็จ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูนะครับ ปิดสวิตช์ on นะครับ ครับผม โอเค สตาร์ทติดปกติแล้วนะครับ โคโลราโดจบงานแล้วครับตอนนี้ ครับ นี่คือการเปลี่ยนกล่อง ECM นะครับ เปลี่ยนกล่องใหม่ป้ายแดงเบิกห้างเลยครับ ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาค่ากล่อง ครับ รวมค่านู่นค่านี่ก็จบที่ ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องให้ได้อุณหภูมิครับ ก็ เพื่อดูปัญหาต่างๆ จบงานนะครับ ก็งานนี้จบเรียบร้อยต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆนะครับ อาจารย์โจ๊ก อาจารย์ช่างดอนนะครับ อาจารย์ใหญ่ยนต์จุนนิ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณมากที่ให้คำปรึกษาในการ เปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งกล่อง ECM ของ Colorado คันนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนช่างนะครับที่ไว้ใจทีมงานของเราส่งรถมาให้เราดูแลให้ นะครับ ช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมไม่ได้เก่งครับ แต่ว่าทีมงานที่ปรึกษาผมเยอะครับ ยังไงก็จบงานได้ครับ100%ไม่ว่าจะมาปัญหาอะไรครับ รับประกันจบให้ทุกเคสครับสำหรับ Chevrolet ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม